สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋จะนำกระเป๋าคลัชหนังท้องจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ปีหนึ่งจะเข้ามาแค่ไม่กี่ใบ รวมทั้งปีนะคะพี่ๆตกปีหนึ่งอ่ะไม่ถึง ยี่สิบ ใบเลยหายากมาก เป็นหนังท้องนะคะคลัชหนังท้องจระเข้มีดีไซน์ที่สวยเรียบหรูโดดเด่นอลังการมาก รอบนี้น้องเอ๋ได้มาแค่สีละสองใบ และมีทั้งหมดแค่สามสีเท่านั้น ถ้าพี่ๆเห็นแล้วชอบงานพรีเมียมที่สวยโดดเด่นให้รีบตัดสินใจเลยนะคะ เริ่มต้นที่สีพิเศษสีทองคำนะคะพี่ๆคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ ห้า จุดอ่ะส่วนสูงอยู่ที่ ห้า นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว ปกติน้องเอ๋ขายใบละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆหนังท้องนี่ขาย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษหนังท้อง ถ้าพี่ๆสนใจตัดสินใจเลยถูกมาก สี่พันสี่ร้อย บาท จริงๆนะ ถ้าเป็นกระเป๋าพรีเมียมแบบนี้นะ ขึ้นห้างอย่างน้อยต้องมี สองถึงสาม หมื่นบาท น้องเอ๋ขายนะ สี่พันสี่ร้อย บาท ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก ถ้าพี่ๆสนใจกระเป๋าคลัชรุ่นนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมาเลย ทักแชทหาน้องเอ๋เลย แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ สีทองน้องเอ๋มีแค่สองใบเท่านั้น อ่ะ ให้ดูใบที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวให้ดูลายที่สอง ให้ดูลายที่สองเสร็จแล้วดูข้างใน เนี่ยรุ่นนี้คือพี่ๆสะพายออกมาสวยมาก โดดเด่นมาก หรือว่าจะถอดสายออกเพื่อถือเป็นกระเป๋าคลัชก็เลิศมาก การใช้งานรุ่นนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์เลยคือจบ รุ่นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ดูข้างใน พี่ๆไม่ต้องห่วงด้วยมันจะใส่กระเป๋าตังยงกระเป๋าตังยาว ไม่ต้องใช้งาน ไม่ต้องใส่กระเป๋าตังยาวค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้พี่ๆดู ที่เสียบบัตรมากมายมหาศาลซับในเป็นหนังวัวแท้ งานตัดเย็บคือเนี้ยบมาก เอาดูลายใบนี้ ชอบใบแรกหรือว่าชอบใบนี้ก็แคปภาพมาได้เลย สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้น เฉพาะข้างในก็คุ้มแล้วค่ะ ราคา สี่พันสี่ร้อย บาท เพราะอะไรรู้ไหมข้างในใช้หนังเยอะมาก ที่เสียบบัตรเยอะมาก แล้วช่องซิปตรงกลางนะ น้องเอ๋เปิดให้ดู เนี่ย พี่ๆดูข้างในเป็นหนังหมดเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียบบัตรได้อีกเยอะเลย ต้องตรงมีมีซิปตรงกลางด้วย ใส่เงินเหรียญได้นะคะ ใส่เงินสดนะคะ ใส่มือถือ ใส่บัตรได้เยอะมาก พี่ๆขารวมไปถึงเครื่องสำอางชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ย ใส่ได้เลยนะคะ สี่พันสี่ร้อย บาทถูกสุดๆ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปคือ สีแดงสดค่ะ สีแดงสด เข้ามาใหม่ล่าสุด งานมาใหม่ล่าสุด และน้องเอ๋ได้มาแค่สามสีเท่านั้นพี่ๆค่ะ ได้มาแค่สามสี มีน้อยมาก ปีหนึ่งนะ ขายไม่ถึง ยี่สิบ ใบรวมกับบริเวณกระดูกกลางหางด้วยนะ ไม่ได้มีเยอะนะคะ พี่ๆรุ่นนี้ดูนะสะพายออกมาสวยอ่ะอีกใบหนึ่งปรับยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวเจ๊จะ cross body สะพายข้างสวยพี่ๆจะปรับแบบเป็นสะพายสั้นอย่างเงี้ยคือปรับให้สายสั้นหน่อยก็เก๋จะปรับให้ยาวหน่อยก็เลิศตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังจระเข้ด้วยสีละสองใบ นะคะสำหรับสีแดงสีแดงราคาจะอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะพี่ๆค่ะสีแดงราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทแล้วเนี่ยใช้จระเข้ตัวใหญ่หนึ่งผืนหนึ่งแผ่นเต็มๆจนถึงฝั่งเนี้ยพี่ๆดูนี่เป็นจระเข้แบบผืนใหญ่ๆเลยนะนี่คือสีแดงใบที่หนึ่งนี่นี่เห็นไหมข้างในซับหนังนะคะเอาดูสีแดงใบที่สอง ดูเลย อุ้ยสวยมาก ถ้าจระเข้ตัวไม่ใหญ่ก็ผลิตไม่ได้นะคะเพราะว่าเห็นเขาเนี่ยสูงห้านิ้วเนี่ยแต่ว่าความสูงของหนังที่ใช้เนี่ยเป็นสิบเนี่ยพี่ๆดูวัดเอาสีจากเนี่ย จากฝากระเป๋าไล่มาถึงลำตัวด้านหน้าเนี่ยพี่ๆคิดดูว่าต้องใช้หนังผืนใหญ่ขนาดไหนผืนเดียวกันเลยนะนี่เป็นผืนเดียวกันแบบไร้รอยต่อเลยนะคะงานคุณภาพมากชอบลายเล็กลายใหญ่บอกได้เลย คือข้างในก็คุ้มอ่ะพี่ๆเห็นไหมเห็นช่องข้างในไหมจากราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทนะรุ่นนี้ที่ขายนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทเท่านั้นหนังจระเข้แท้แล้วซับในเป็นหนังวัวแท้น่ะพี่ๆดูเนี่ยข้างในใช้หนังเยอะมากเลย สี่พัน บาทสีแดงถูกมากไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปค่ะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีชมพูพาสเทล มีแค่สีละสองใบและน้องเอ๋มีแค่สามสี แค่นี้เลยรุ่นนี้คือ คือจำนวนมันมีน้อยค่ะพี่มันก็เลยหมดหมดไวมากๆมันเป็นงานพรีเมียมที่ ที่หายากอีกหนึ่งตัว นี่ อู้ สวย สวยน่ารักมากหวานมากสีชมพูแบบเนี่ยเวลาเราใช้แบบเราใช้งานแบบ cross body ก็คือแบบ <laughs> ก็โดดเด่นมากเลยอ่ะพี่พี่ดูดิสวยหวานมากเลยอ่ะสีละสองใบนะคะงานเข้ามาใหม่ล่าสุดอ่ะเชิญพี่ๆรับชมค่ะใบแรกเห็นไหมเห็นไหม หนังสวยมาก ใช้งานดีพี่ๆของพวกนี้นะเป็นของที่มีต้นทุนในการผลิตสูงกระเป๋าน้องเอ๋เนี่ยมีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานกว่าเป็นร้อยๆเท่าอย่างกระเป๋าอย่างอื่นเนี่ยอาจจะผลิตเสร็จภายในแบบอาทิตย์เดียวอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ของน้องเอ๋คิดดูเถอะ เก้าจุดห้า นิ้วนี่ต้องเป็นจระเข้ห้าปีเฉพาะขั้นตอนในการเลี้ยงดูนะยังไม่รวมขั้นตอนในการฟอกใน ขั้นตอนในการผลิตนะถ้าผลิตเสร็จแล้วก็ร่วมๆประมาณหกปีค่ะกว่าจะได้คือคือใช้ระยะเวลานานมากกว่ากระเป๋าทั่วๆไปหายากกว่าเยอะนะคะต้นทุนสูงกว่าเยอะและที่สำคัญเนี่ยพี่ๆจะไม่ผิดหวังในเรื่องของความแข็งแรงทนทานกระเป๋าพวกนี้โอ้โหอายุการใช้งานนานกระเป๋าของน้องเอ๋แต่ละใบแต่ละใบพี่ๆ ใช้งานแบบหนักๆทั้งนั้นน่ะแบบห้าปีหกปีขึ้นไปอย่างเงี้ยโอ้โหยังสวยยังเด้งทุกใบเลยค่ะนี่ค่ะสีชมพูใบที่สอง ดูช่องการใช้งานด้านไหนดูใช้หนังเยอะมากอ่ะ ใช้หนังเยอะมากพี่ๆขาดูสวยมากเลยราคาก็ถูกด้วยตอนนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นถ้าพี่ๆสนใจสีไหนนะทักแชทหาน้องเอ๋เลยนะคะพี่ๆที่ สนใจแคปภาพทักแชทฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะ รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วก็ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะ ทุกออเดอร์จะมีของแถมให้ช่วงเนี้ยช่วงนี้ใช้คำว่าช่วงนี้ทุกครั้งที่น้องเอ๋ถือจะถือเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าของแถมจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แต่ถ้าน้องเอ๋มีเยอะน้องเอ๋ก็จะเอาออกมาโชว์นะคะ ว่าช่วงเนี้ยหนูจะแถมเป็นขาจระเข้ซึ่งมันแพงมากแล้วต่อไปไม่รู้ว่าน้องเอ๋จะหามาให้พี่ๆได้หรือเปล่าพอ ตั้งแต่เริ่มแบบมีท่องเที่ยวหรือมีนัก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ย ราคาขึ้นหมดทุกตัว หนูจะแถมให้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพี่ๆมันหาไม่ได้แล้ว มันไม่มีใครขายในราคาที่น้องเอ๋จะเอามาแถมได้อีก เพราะว่าจริงๆมันเป็นของที่มีราคาสูงมาก อันเนี้ยพี่ๆรีบๆสะสมไว้เลยก่อนที่น้องเอ๋จะหาของไม่ได้นะคะ ยกชุดให้แบบนี้ ชอบทักมาเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ